สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ชายเล่นรถนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะ นำของเก่านะครับ ไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่านะครับ ซึ่ง ของที่ นำมาใส่ในรถเนี่ย เต็มกระบะท้ายรถผมพอดีนะ รถผมก็คือ Toyota Hilux Mighty X นะครับ เป็นรุ่นรุ่นแคปนะ พอดีใกล้ปีใหม่ครับ ก็เลยเก็บบ้านนะครับ เคลียร์ของทำความสะอาดนะครับ แล้วก็มันมีของที่ไม่ได้ใช้หลายอย่างเลยนะครับ ก็เคลียร์ออกมาทิ้งบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ จัดสรรปันส่วนนะครับ แบ่งของที่มันพอจะเอาไปขายได้นะครับ ก็เอาใส่กระบะเอาไว้ มีอะไรบ้างครับ อ่า ก็จะมีพวก กระดาษนะครับ กระดาษคือพวกลังกระดาษ กระดาษทั่วๆไปเลย กระดาษทุกอย่างนะครับ ผมก็จะจัดไว้ ในโซนใน นะครับ บริเวณทางนี้ อันนี้เป็นพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เก่าๆนะครับ โทรศัพท์มือถือ นะครับ ลำโพงบลูทูธนะครับ เครื่องเล่น ดี วี ดี เก่าๆ โคมไฟนะครับ ของกลุ่มนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขารับซื้ออะไรบ้างนะ ผมก็เลยเอาไปให้หมดเลย นะครับ เพราะว่าถ้าสิ่งไหนเขาไม่ซื้อเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะคัดออกมาเอง เอามาคืนเรา นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกของอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกัน นะครับ มีแผ่นซีดีครับ เยอะมากนะครับ เคลียร์ห้องเนี่ย เก็บของในบ้านเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเราใช้ซีดีกันเนาะ ผมก็ได้เอาซีดีนะครับ ที่ไม่ได้ใช้แล้ว จริงๆมันก็ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ใช้ซีดีกันแล้ว ใช่ไหม ก็เลยเอาพวกซีดีทั้งหมดนะครับ ใส่ถุงไว้ เอาไปขายนะครับ ซีดีผมมีสี่ถุงเลยเนี่ยนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ซีดีทั้งหมดเลย อันนี้เป็นพวกขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำเนี่ย บ้านผมเก็บไว้อยู่แล้วนะครับ พวกขวดพลาสติกนะครับ ก็รู้แหละว่ามันขายได้นะครับ ก็เลยเวลามีการใช้ขวดน้ำพลาสติกขึ้นมาเนี่ยนะครับ ขวดเป๊ปซี่ ขวดน้ำเปล่าที่เป็นขวดใสๆเนี่ยนะครับ ก็ เก็บไว้เอาไปขายครับ พัดลมเก่าๆ พัดลมพังนะครับ <coughs> เนี่ยครับ พวกขวดน้ำ ตรงนี้จะเป็นกระดาษ เป็นพวกกระดาษเนาะ กระดาษนะครับ ชิวหมวกกันน็อก อันนี้เป็นพลาสติก ผมไม่รู้ว่าเขารับซื้อหรือเปล่า เอาติดไปด้วยนะครับ เพราะว่าสิ่งไหนถ้าเขาไม่ซื้อเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเอามาคืนเราเอง อ่ะ ให้ดูอีกทีชัดๆนะครับ เต็มกระบะพอดี เดี๋ยวผมจะ ออกรถนะครับ แล้วก็เอาของไปลงขายที่ ร้านรับซื้อของเก่านะครับ ร้าน จะอยู่แถวๆบ้านผมนี่แหละครับก็ไม่ไกลมาก คือไปขายร้านที่เขารับซื้อของเก่าที่ที่มีแฟรนไชส์อยู่ทั่วประเทศนะครับ วงษ์พาณิชย์ ครับ จริงๆร้านวงษ์พาณิชย์เนี่ยเขามี รายละเอียด สิ่งของที่รับซื้ออยู่หน้าเว็บไซต์ด้วยนะเราสามารถไปดูหน้าเว็บไซต์ได้ครับว่าแยกประเภทไปอะไรบ้าง เออเมื่อกี้ผมลืมให้ดูอีกอย่างนึง มีพวก อุปกรณ์ของรถนะครับที่เป็นเหล็กครับผมก็เก็บไว้นะนี่ครับสเตอร์เก่า นะครับอุปกรณ์รถตรงเตงรถนะครับ แล้วก็จะมีพวกนี่ครับ สิ่งของที่เป็นเหล็ก นะครับ อะไรรถอะไรรถกระบะผมนี่แหละเก่าๆที่พอเข้าศูนย์ไม่ใช่เข้าศูนย์สิพอผมไปอู่มานะครับผมซ่อมรถผมอะไรเนี่ย อะไรที่เป็นเหล็กเนี่ยผมก็จะเก็บเอาไว้เพราะว่ามันราคาค่อนข้างดี อ่าเดี๋ยวผมจะออกรถแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า เต็มกระบะ Mighty-X หนึ่งคันเนี่ย นะครับที่เป็นรุ่นแคปเนี่ย จะได้เงินประมาณสักกี่บาท ไปครับ ครับก็ตอนนี้มาถึงที่วงษ์พาณิชย์นะครับสาขาเลี่ยงเมืองนนทบุรีครับ ถอยรถจอดเรียบร้อยครับก็ตอนนี้พนักงานกำลัง ที่จะคัดแยก นะครับคัดแยกสิ่งของที่จะนำไปขายนะครับก็ เดี๋ยวรอดูครับ นะครับเขาก็จะมีของที่คัดแยกนะครับ ก็จะแยกเป็นประเภท แล้วก็นำไปชั่งนะครับนำไปชั่งน้ำหนัก เพื่อที่จะ อ่าจ่ายเงินให้กับเรา พอดีตอนมาไม่ได้มีอะไรคุมมานะครับมันก็เลย ของมันเลยกระจายกระจายนิดนึง จริงๆก็ขับมาช้าแล้วแหละ อ่ะ เนี่ยครับก็เอาของมาขายได้ครับเขาจะเขียนป้ายอยู่ว่ามีรับซื้ออะไรบ้าง แต่ป้ายขาดไปแล้วก็มีพลาสติกขวดแก้วโลหะอะไรพวกเนี้ย อ่า เราไม่ต้องเอาของลงให้เขาครับเขาก็จะมามีพนักงานครับมาจัดการแยกของไปเอง อ่า โอเคแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับค่อยมาดูกันว่า ขายได้เท่าไหร่กี่บาท เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมขายได้ สามร้อยแปดสิบบาท โอ้โหถือว่า ไม่เลวเลยนะไม่เลวเลยเพราะว่าตอนแรกคิดว่าได้ร้อยกว่าบาทก็ถือว่าดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ขายอะไรไปบ้างนะครับที่เขาแบ่งแยกแบ่งแบ่งสัดส่วนออกมานะครับ บางอันผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะเนี่ยเขาบอกกรอบ อะไรคือกรอบก็ไม่รู้นะ เอ่อสิบห้าบาทอันนี้คืออันนี้คือเงินเงินที่ได้นะครับ สิบห้าบาทอันนี้น่าจะเป็นจำนวนกิโล นะครับกรอบหนึ่งกิโลสิบห้าบาท อ่าน่าใช่นะครับ มีเหล็กบางนะครับเหล็กบางอีกกิโลละละ ละหกบาทนะครับชั่งได้หกกิโล เป็นสามสิบหกบาทถูกไหมหกหกสามสิบหกอ่าใช่ตรงนะครับ ชั่งเป็นกิโลเนี่ยครับแผ่นซีดีครับ คือราคาดีมากดูครับแผ่นซีดีเนี่ย กิโลละสิบเก้าจุดแปดบาทกิโลละเกือบยี่สิบบาทเลยครับนะครับขายไปสิบกิโล ได้เงินมาหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาท ซีดีนี่คือยอดหลักของของของครั้งนี้เลยของรอบนี้เลยนะครับ อ่า มีอะไรมีพัดลมอ่ะพัดลมให้ อะไรกิโลเท่าไหร่อ่ะ ได้สิบห้าบาทเหรอได้สิบห้าบาท คูณสิบห้าคืออะไรเออเอาเป็นว่าได้ได้สิบห้าบาทแล้วกันใส่เขาน่าจะเขียนผิดมั้ง นะครับเพราะมันไม่น่าหนักถึงสิบห้ากิโลผมว่า เล่ม น่าจะเป็นกระดาษนะครับกระดาษที่เป็นเล่ม สามสิบแปดเหรอ กิโลสามสิบแปดอันนี้ได้หนึ่งจุดห้ากิโล ได้ห้าสิบเจ็ดบาท นะครับ ใส อันนี้น่าจะเป็นพวกขวดและพลาสติกใสนะครับกิโลละหนึ่งจุดแปดบาทนะครับขายได้ห้ากิโลได้เก้าบาท แก้วนะครับแก้วก็พวกขวดเบียร์ช้างขวดอ่า เอ็ม ร้อยห้าสิบสปอนเซอร์พวกนี้ครับกิโลหนึ่งจุดเก้าบาท ก็ขายไปกิโลนึงนะครับ หนึ่งจุดเก้า บาท เหล็กหนาครับ เหล็กหนานี่ ห้าจุดหก บาทต่อกิโลนะครับขายอ่าเอาไปเจ็ดกิโลเนาะก็เป็น สามสิบเก้าจุดสอง บาทเหล็กหนาเนี่ยเออมีพวก ผ้าเบรกด้วยนะผ้าเบรกของผมที่ใช้แล้วอ่ะมันก็เป็นเหล็กนะครับก็เอามาขายได้ กระดาษกล่อง นะครับ รวมๆกันมาก็นะครับสามร้อยแปดสิบบาท ถือว่า ถือว่าดีเลยครับถ้าเกิดเออเวลาเพื่อนๆเคลียร์บ้านหรือว่า เก็บบ้านเนี่ย เออของพวกนี้มันสามารถทำเงินให้กับเราได้นะเราดีกว่าทิ้งเปล่าๆครับเพราะว่าถ้าเราทิ้งไปเฉยๆเนี่ยมันก็มันก็ทิ้งไปใช่ไหมครับอันเนี้ยถ้าเราเก็บซะหน่อยแล้วก็เอาไปขายเนี่ยนะครับก็จะทำให้เรามีรายได้เข้ามาด้วย อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับก็ สำหรับคนที่ อ่า จะเก็บของไปขายเนี่ยนะครับก็ลองศึกษาราคาดูหน้าเว็บไซต์ของวงษ์พาณิชย์ก็ได้ครับเพราะว่าเขาจะมี เขาจะมีอัปเดตอยู่ตลอดอยู่แล้ว นะแล้วก็ ลองดูครับผมว่ามันก็ดีกว่าเราทิ้งเฉยๆอะ อ่ะโอเคครับสุดท้ายนี้ครับเด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับสวัสดีครับ